สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมีน คำขวัญวันเด็ก เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปามี่ค่ะ คำขวัญวันเด็ก เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดี มีคุณธรรม
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ผมชื่อน้องปุ๊บปั๊บครับ
ผมชื่อน้องปั๊บครับความขวัญวันเด็กปีนี้ เด็กไทยวิถีใหม่
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ
ด้วยภักดี
ด้วยภักดีมีคุณธรรม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครูตา
สวัสดีค่ะคุณครูมิ้น
เด็กๆค่ะในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องวันสำคัญใช่ไหมคะ ทีนี้ในสัปดาห์นี้คุณครูมิ้นก็ยังจะไม่หนีจากเรื่องกิจกรรมวันสำคัญ ซึ่งคุณครูได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับงานวันเด็กกิจกรรมวันเด็กนั่นเอง เมื่อต้นคลิปเด็กๆได้ดูคลิปเพื่อนๆที่กล่าวคำขวัญในปีนี้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ในปีนี้เนี่ย เดี๋ยวจะให้คุณครูตาเนี่ยกล่าวคำขวัญในปีนี้อีกรอบหนึ่งเป็นการทวนค่ะ
ได้ค่ะคุณมิ้นคำขวัญปี 2564 นะคะ ก็จะมีเด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติด้วยภักดีมีคุณธรรมค่ะคุณมิ้นค่ะ
อ๋อ เป็นคำขวัญที่น่าฟังเลยใช่ไหมคะครูมิ้นน่ะอยากทราบความหมายของคำขวัญอีกอะค่ะครูตาคำว่าเด็กไทยวิถีใหม่นี่หมายถึงอะไรคะ
ได้ค่ะ เด็กไทยวิถีใหม่นะคะ ก็คือการที่เด็กๆรู้จักปรับตัว ให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน เช่น สถานการณ์ตอนนี้ใช่ไหมคะ มีโรคระบาดโควิด เด็กๆก็อยู่บ้านเรียนออนไลน์ที่บ้าน รู้จักรับผิดชอบต่อสังคม ไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆค่ะ
อื ม
ต่อไป รวมไทยสร้างชาติกับครูมิ้นค่ะ
การรวมไทยสร้างชาติท่อนนี้นะคะคุณครูมิ้นว่าเป็นการอยู่รวมกันด้วยความสามัคคีมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แน่นอนเลยค่ะครูตาค่ะ ท่อนสุดท้ายค่ะ
ใช่ค่ะท่อนสุดท้าย
ท่อนสุดท้ายที่กล่าวว่าด้วยภักดีมีคุณธรรมเอ๊ะความหมายของท่อนนี้หมายถึงอะไรคะ
การที่เด็กๆรู้จักเคารพผู้ใหญ่ มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเมตตา รู้จักมีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็รู้จัก ประโยชน์ของส่วนรวม และเป็นเด็กดี ซื่อสัตย์ต่อตนเองและต่อผู้อื่นด้วยนะคะเด็กๆคะ ในสัปดาห์ที่2ของเดือนมกราคม ของทุกๆปีจะมีการจัดกิจกรรมวันเด็ก ตามสถานที่ต่างๆ จะมีการจัดกิจกรรมให้เด็กๆ เช่น โรงเรียน เทศบาล ห้างสรรพสินค้า แต่ละสถานที่จะมีการจัดกิจกรรมให้เด็กๆ เช่นมีการแสดง เกม ตอบคำถาม แจกของรางวัลสำหรับเด็กๆทุกๆคนค่ะ
อ๋อกิจกรรมเหล่านี้นะคะเพื่อให้เด็กๆเพื่อส่งเสริมให้เด็กๆมีความกล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าแสดงออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะเพื่อเน้นให้เด็กๆเนี่ยเป็นคนดีแต่ต่อสังคม สุดท้ายแล้วค่ะครูตาเราต้องจากเด็กๆแล้วเราฝากอะไรกับเด็กๆหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะ เด็กๆค่ะอย่าลืมนะคะทำความดีทุกๆวันทำเป็นประจำเด็กๆจะได้ชินและก็ทำความดีให้ทุกๆคนได้เห็นเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เรื่องง่ายๆหนูทำได้ง่ายนิดเดียวอย่าลืมทำความดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ